พี่ครับน้าบอกว่าน้ามีหลักฐานเรื่องแปลงสองอีกแล้วเอาฟังหน่อยฮะ
รายละเอียดมีอยู่ เรื่องแปลงสองนี่จะมีรายละเอียดตรงนี้นะ มันจะมีจุดหนึ่งก็คือว่า แปลงสองเนี่ยแปลงที่สองมันมีอยู่สองชุดมันมีอยู่สองส่วนนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ส่วนแปลงสองมันมีอยู่สองส่วน
แปลงสอง
ส่วนแรก
อ่า
มันเป็นส่วนของช่างคืบ
อืม
แล้วก็มันจะมีส่วนของพี่ชายของช่างคืบ
อืม
นะครับ
อยู่ข้างใน อันนี้รู้
มีอยู่สองส่วน
อ่า
แปลงนั้นทำไมถึงเขาต้องแบ่งกันแบบมันทำไมมันถึงกว้างขนาดนั้น
เออ
มันเป็นที่มรดก ตกทอดของแม่เขา
อืมแล้ว
ยายกอไก่ ของยายกอไก่แล้วที่ตัวนั้นเป็นของสองคน
อืม
ที่แปลงสองมันเป็นของสองคนนะ
สองคนของลุงของลุง
หนึ่งเป็นของช่างคืบหนึ่งแปลง
ของลุงวอกับ
แล้วก็เป็นของพี่ชายของช่างคืบหนึ่งแปลงเพราะ
รู้ของลุงวอ
ที่มันเป็นที่มรดกตกทอด
อืม เนี่ยทราบมาแล้ว
ของแม่เขา
อืม
ของแม่เขา
อืมอืม
นะครับ นั่นแหละ
แล้วไงต่อนะ
ยายกอไก่เนี่ยยายกอไก่แกมีสามีสองคนนะ
อืม
ยายกอไก่เนี่ยแกมีสามีสองคน
อืมนิทาน
นะครับแกมีสามีสองคน
บ้าง อืม
แต่สามีสองคนนั้นก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยญาติพี่น้องเนี่ย
อืม
ญาติพี่น้องของยายกอไก่ก็จะไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่
อืม อืม
ก็จะไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่เพราะว่า มีพ่อคนละคน
อืม แล้ว
อันนี้ที่
ไอ้ที่แปลงนั้นนะผมรู้อยู่แล้วละครับว่าที่แนวลึก กับแนวฝางอะแนวฝางอะของช่างวอไอแนวลึกแล้วมันของลุงวอสองพี่น้องอันนี้รู้นะครับเอาไง
ที่เจ้าเขาเรียกอะไรชาวบ้านเขาจะมีข้อมูลตรงนี้มาอยู่แล้ว นะครับ ยายกอไก่นี่มีสามีสองคน
เออ
แล้วก็สามีของเขาเนี่ยเสียไปแล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ยายกอไก่จะมีพื้นที่เยอะ ยายกอไก่เนี่ยจะมีพื้นที่เยอะพื้นที่อยู่ข้างบนอีกฝั่งหนึ่ง เป็นมันจะมี
ริมห้วยอ่ะ
สามีคนหนึ่งก็อยู่มันจะมีที่ดินอยู่ติด ที่ติดนั่นแหละครับ ตรงที่นามีนามีนั่นมีนี่แหละ
คือ น้ามาเล่าเพื่ออะไร น้ามาเล่าเพื่ออะไรผมถามน้าหน่อยน้าต้องมาเป็นพยาน ถ้าเรื่องนี้น้าเป็นพยานจบเลยนะน้าจะมาเล่า เป่าประกาศเพื่ออะไรให้ไอคนที่จะไปร้องไปร้องหรือว่ายังไง
นั้นนะครับ แล้วก็ตรงที่ พื้นที่แปลงสองก็ยาวยืดไปเลย
รู้อ่า
นะครับ ยาวยืดไปเลย มันก็เลยเป็น ยายกอไก่แกก็เลยมีที่ แกก็เลยมีที่เยอะ ที่ทั้งสองผืนเลยต้องใช้คำว่าผืน เพราะว่ามันเหมือนถนนแหละฝั่งนี้ก็ของผัวหนึ่งผัวนี้ก็อีกผัวอีกคนหนึ่ง จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม อืม
จะเป็นอย่างนั้น
เอ้ย
ทีนี้เนี่ย แปลงสองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของสามีอีกคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ แกก็เสียไปแล้วมันก็เป็นสมบัติของยายกอไก่
อืม
ยายกอไก่ก็เลยแบ่งให้กับลูกๆทุกคน
อืม
ลูกๆทุกคนนะครับ ลูกๆทุกคน ทีนี้ เนี่ย ส่วนของแปลงสอง ส่วนของแปลงที่สองเนี่ย มันเป็นของช่างคืบแล้วก็ของพี่ชายของช่างคืบ
รู้อ่ะ
แล้วมันตกไปเป็นของ
อีดำ
นางทองได้ยังไง
นางทองดำ
นางทองได้ยังไงแล้วก็มันตกเป็น ของผู้ชายคนนั้นได้ยังไง
ก็นี่ไงคนถึงบอกว่าเจ้าน้าเป็นพยานนี้ไงนางก็ต้องสืบว่าไปตกไปได้ยังไง
แล้ว
เนี่ยกำลังเข้มข้นเนี่ย
ทำไมมันถึงมาเป็นสินสมรส
อืม
คือในช่วงที่เกิดเรื่องคดีสี่กอเกิดขึ้น นะครับเกิดขึ้น พอดีนางทองเนี่ย อีทองเนี่ยครับ อีทองนี่มีเงิน อีทองนี่มีเงิน <coughs> มันมีเงินเกี่ยวกับ เรื่องของรักของเขาตุยไป เขามีเงินตรงนั้น
อืม แล้วไงต่อ
เขามีเงิน เดี๋ยวจะไล่เรียงรายละเอียดให้ฟัง เพราะว่าไอ้ไหลอยู่ในจุดเกิดเหตุตั้งแต่แรกนะ
อ่าอยู่กับเหตุ
ไอ้ไหลรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่แรกเลย
มาเป็นพยาน
คือ ทุกๆปี เนี่ยอย่าลืมนะครับว่า ช่างคืบเนี่ย
มาเป็นพยาน
ช่างคืบไม่มีสวนยางเป็นของตัวเอง
อืม
ช่างคืบเนี่ยไม่มีสวนยางเป็นของตัวเอง
เข้าน้ำป่ะ โอเคเดี๋ยวพี่
แล้วไม่มี
เข้าไปเข้าน้ำก่อนเข้ามาเข้ามาเติมไหม
รายได้
หรือบุมจะเดินไป
ไม่มีรายได้ที่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ผมเดินไปเองก็ได้โอเค
ไม่มีรายได้นะครับ ไม่มีรายได้เป็นหลักเป็นแหล่งเป็นของตัวเองนะครับไม่มี
ดีเซล 1,500
นะครับ ว่าง่ายๆก็คืออาชีพของ
รองเท้าไว้หลังป่ะรองเท้าไว้หลังนี่
ช่างคนหนึ่งก็คือเป็นช่าง ทำบ้าน
ไว้หลัง
ถ้าไม่มีคนมาจ้าง
เออ
ถ้าไม่มีคนมาจ้างก็คือไม่มีรายได้อะไร
โอเคครับ
ไม่มีรายได้อะไร ไม่มีสวนยางเป็นของตัวเอง ไม่มีสวนยางเป็นของตัวเอง ส่วนภรรยาของเขาก็เป็นคนเลี้ยงควาย เป็นคนเลี้ยงควาย
คืออย่างนี้นะครับผมบอกให้นะครับที่ตรงเนี้ยน้าไหลออกมาพูดอย่างเงี้ย น้าไหลบอกว่าน้าแต่บอกว่า นะ น้าแต่บอกว่า น้าแต่บอกว่าน้าแต่ อยู่ในเหตุการณ์ งานนี้นะ ถ้าน้าแต่เป็นพยานนะจบเลย นะ จริง งานนี้นะ ผมบอกเลยว่า <coughs> ถ้าน้าแต่มาเป็นพยานให้จบเลย น้าแต่มานั่งพูดอย่างเงี้ย นะครับ คือ <coughs> คนอย่างอีทองอย่างที่น้าแต่เล่าเนี่ยผมไม่รู้เป็นใครนะ คนใหญ่ทองที่น้าแต่เล่าเนี่ยผมไม่รู้เป็นใครนะ แต่น้าแต่พูดน้าแต่เหมือนน้าแต่รู้ทุกเรื่อง แต่เรื่องเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่ที่น้าแต่นะ ว่าแต่เนี่ย ได้ทะเบียนรถได้ทะเบียนเลย
ทะเบียนนี่บ่ไอ้
แม่นครับ นะ มันก็อยู่ที่น้าแต่แหละว่าแต่จะยังไงน้าแต่ออกมาพูดอย่างเงี้ยผมดูแล้วไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าน้าแต่มาเป็นพยานให้เนี่ยมีประโยชน์ เข้าใจปะ ถ้าตกลงเป็นพยานนัดมาเดี๋ยวพาไปกรมป่าไม้ หรือขึ้นมากรุงเทพ นะ โอเคนะฟี